สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pantawan Tochanok นะคะ รหัสนักศึกษา บี หกห้าศูนย์สามเก้าแปดเจ็ด ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงนิยามแล้วก็ประโยชน์การทำงานของ บ่อปรับเสถียรในมทสนะคะ
สำหรับบ่อปรับเสถียรในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ก็คือมีจุดเด่นและลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากบ่อปรับเสถียรทั่วไปในหลายด้านค่ะ ซึ่งบ่อปรับเสถียรนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นสี่ประเภทนะคะ ตามความลึกน้ำหรือว่าปฏิกิริยาชีวเคมีการย่อยสลายสารอินทรีย์ภายในบ่อค่ะ ซึ่งจะได้แก่บ่อแอโรบิก บ่อแอนแอโรบิก แล้วก็บ่อเฟคาเททีฟ แล้วก็บ่อสุดท้ายก็คือบ่อบ่มค่ะ ซึ่งบ่อแอโรบิกนะคะ ก็จะมีความลึกน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดหก เมตรนะคะ แล้วก็มีเวลากักน้ำเนี่ย สามถึงห้า วัน ซึ่งเป็นกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์โดยจุลินทรีย์ที่ใช้ออกซิเจนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบ่อแอนแอโรบิกนะคะ ซึ่งเป็นบ่อที่มีความลึกน้ำประมาณ สามถึงหก เมตร แล้วก็ใช้กับน้ำเสียที่มีความเข้มข้นสูง ทำให้ออกซิเจนที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงของสาหร่าย แล้วก็จากอากาศที่ละลายลงสู่ผิวน้ำไม่เพียงพอกับความต้องการของจุลินทรีย์ที่ใช้ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ค่ะ จึงทำให้ภายในบ่อเนี่ยมีสภาวะแอนแอโรบิกหรือว่าขาดออกซิเจนนั่นเองค่ะ แล้วก็ดังนั้นอาจจะไม่คุ้มค่ามากนักนะคะ หากเราใช้บ่อแอนแอโรบิกกับน้ำเสียที่ว่ามีความเข้มข้นต่ำค่ะ ซึ่งการย่อยสลายสารอินทรีย์ด้วยกระบวนการแอนแอโรบิกนะคะ มีความซับซ้อน แต่อย่างไรก็ตามเราสามารถแบ่งขั้นตอนการทำงานของมันได้ สาม ขั้นตอนค่ะ ได้แก่ไฮโดรไลซิส สร้างกรด แล้วก็การสร้างมีเทนนั่นเองค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ บ่อแอนแอโรบิกเนี่ยควรกำหนดให้มีเวลากักน้ำประมาณ สองถึงสิบเอ็ด วัน ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ต่อมาต่อกันที่บ่อเฟคาเททีฟนะคะ บ่อเฟคาเททีฟเนี่ยเป็นกระบวนการที่สามารถย่อยสลายสารอินทรีย์ได้ทั้งสภาวะแอโรบิกแล้วก็แอนแอโรบิกค่ะ ซึ่งส่วนบนของบ่อเนี่ย แสงแดดสามารถส่องได้ถึงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนจากผิวน้ำนะคะ แล้วก็มีการย่อยสารอินทรีย์ด้วยแบคทีเรียที่ใช้ออกซิเจนนั่นเองค่ะ ซึ่งได้รับออกซิเจนส่วนใหญ่มาจากการสังเคราะห์แสงของสาหร่ายนั่นเองค่ะ ซึ่ง บ่อ facultative ซึ่งบ่อ facultative นี้นะคะ ต้องมีอย่างน้อย สอง บ่อต่อกันเป็นแบบอนุกรมก็เพียงพอค่ะ แต่ถ้าต้องการเพิ่มประสิทธิภาพในการกำจัดของแข็งแขวนลอย แล้วก็เชื้อโรค เราอาจออกแบบให้มีบ่อบ่มเพิ่มอีกหนึ่งบ่อก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบ่อบ่มนะคะ ซึ่งบ่อบ่มเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อกำจัดเชื้อโรคมากกว่ากำจัด บี โอ ดี ค่ะ จึงมักใช้สำหรับปรับปรุงคุณภาพน้ำทิ้งต่อจากบ่อบำบัดต่างๆก่อนหน้าที่กล่าวไปนะคะ ซึ่งบ่อบ่มเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับบ่อ facultative นะคะ แต่ว่าภายในบ่อเนี่ยมีสภาวะแอโรบิกทั่วทั้งบ่อค่ะ เนื่องจากเรารับอัตราภาระ บี โอ ดี ต่ำกว่านั่นเองค่ะ ซึ่งในบางกรณีนะคะ บ่อ facultative เนี่ยหลายบ่อต่อกันแบบอนุกรม บ่อท้ายๆก็อาจถือว่าเป็นบ่อบ่มได้เช่นกันค่ะ ซึ่งการออกแบบบ่อบ่มเนี่ยมักออกแบบด้วยสมการไคเนติกนะคะ ซึ่งเป็นความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณอีโคไลหรือว่า fecal coliform ที่เหลือในน้ำทิ้งกับเวลากักน้ำของบ่อนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาอยู่ที่บ่อปรับเสถียรในมทสนะคะ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ เอาไว้ทำอะไรบ้างนะคะ
ซึ่งเราจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างบ่อปรับเสถียรของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีกับบ่อปรับเสถียรแบบทั่วไปนะคะ เนื่องจากมีการออกแบบและก็การใช้งานในลักษณะที่เหมาะสมกับบริบทของมหาวิทยาลัยนะคะ แนวคิดด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็มีอย่างนี้ค่ะ หนึ่ง การออกแบบและการจัดการนะคะ ซึ่งบ่อปรับเสถียรของมทสเนี่ยออกแบบให้มีการรวมระบบธรรมชาติเข้ากับเทคโนโลยีที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดกระบวนการบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยไม่ต้องใช้พลังงานมาก เช่นการใช้พืชน้ำช่วยในการกระบวนการบำบัดน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งการออกแบบเนี่ยมุ่งเน้นให้บ่อปรับเสถียรเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศ ซึ่งช่วยส่งเสริมการอยู่ร่วมกันระหว่างสิ่งแวดล้อมกับชุมชนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองก็คือการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนนะคะ ซึ่งน้ำที่ผ่านการบำบัดจากบ่อปรับเสถียรก็จะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ในกิจกรรมต่างๆ ของมหาวิทยาลัย เช่น การรดน้ำต้นไม้ในพื้นที่สีเขียว การเติมน้ำในบ่อน้ำพุ แล้วก็การใช้งานอื่นๆที่ไม่ต้องการน้ำคุณภาพสูงนะคะ ซึ่งการหมุนเวียนทรัพยากรน้ำช่วยลดการใช้น้ำ จากแหล่งธรรมชาตินะคะ ซึ่งทำให้มหาวิทยาลัย สามารถประหยัดน้ำแล้วก็ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ ข้อที่สามก็จะเป็นการบูรณาการการเรียนการสอนและการวิจัยนะคะ ซึ่งบ่อปรับเสถียรของมทสเนี่ยก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักศึกษาและนักวิจัยนะคะ ที่สนใจในการศึกษาเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ แล้วก็การจัดการสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ซึ่งมีการนำผลวิจัยแล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆมาใช้ปรับปรุงระบบบ่อปรับเสถียรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นการออกแบบให้เหมาะสมกับพื้นที่และก็บริบทของท้องถิ่นค่ะ ซึ่งบ่อปรับเสถียรของมทสเนี่ยถูกออกแบบให้สอดคล้องกับสภาพภูมิอากาศแล้วก็ภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่งมีความแห้งแล้งในบางช่วงเวลาค่ะ ซึ่งการใช้ระบบที่เหมาะสมช่วยลดการเกิดกลิ่นรบกวนแล้วก็ป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ต่อมานะคะ แนวคิดเพื่อความยั่งยืนนะคะ มทสเนี่ยมีแนวคิดที่เน้นการสร้างความสมดุลระหว่างการพัฒนาแล้วก็การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ดังนั้นเนี่ยระบบบ่อปรับเสถียรจึงได้รับการดูแลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้เกิดผลกระทบเชิงลบต่อธรรมชาติน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การใช้พลังงานน้อยลงเมื่อเทียบกับระบบบำบัดน้ำเสียแบบใช้เทคโนโลยีสูง เช่นระบบ Activated Sludge นะคะ ซึ่งทำให้การปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์ของมหาวิทยาลัยเนี่ยน้อยลงนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็จะสรุปได้ว่าบ่อปรับเสถียรของมทสเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นด้วยการออกแบบที่ผสมผสานระบบธรรมชาติเข้ากับการใช้งานจริง การพัฒนาอย่างยั่งยืนและการสนับสนุนงานวิจัยและการศึกษาทำให้ระบบนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีของการบำบัดน้ำเสียที่มีประสิทธิภาพและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะสำหรับการพูดถึงเรื่องบ่อปรับเสถียรในมทสนะคะ ก็จบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ